สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เรามาเรียนรู้กันในหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะ ในหัวข้อเรื่องการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรียนรู้กัน เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ชุมชนของเรานี้ มีแหล่งที่น่ารื่นรมพิพิธภัณฑ์น่าชม หนูน้อยหน้ามน เข้ามาชมของดี ตลาดของกินมากมี ของใช้ก็มีมากมายสวนหย่อมดอกไม้หลากหลาย นั่งพักสบายสุขกายจริงเอ่ย ชุมชนของเรานี้ มีแหล่งที่น่ารื่นรม พิพิธภัณฑ์น่าชม หนูน้อยหน้ามน เข้ามาชมของดี ตลาดของกินมากมี ของใช้ก็มีมากมายสวนหย่อมดอกไม้หลากหลาย นั่งพักสบายสุขกายจริงเอ่ย
การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน สาธารณสมบัติก็คือทรัพย์สินส่วนร่วมของประชาชนนะคะ เช่นถนน แม่น้ำลำคลองเป็นต้นนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน อ่า เพราะอะไรรู้ไหมคะ อ่า เพราะว่า จะทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นเราควรดูแลรักษาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน เด็กๆก็สามารถช่วยได้นะคะ เช่น ไม่เด็ดดอกไม้ หรือไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นถนนนะคะ อ่า การทำประโยชน์เพื่อพัฒนาชุมชน เช่น ทำความสะอาดพื้นถนนข้างทางนั่นเองค่ะ เราไม่ควรทิ้งขยะลงบนพื้นถนนนะคะ อ่า หรือ อ่า ในแม่น้ำลำคลองเราก็ไม่ควรทิ้งขยะลงไปนะคะ จะทำให้น้ำเน่าเสียได้นะคะ อ่า แล้วก็ไม่ขีดเขียนข้อความบนกำแพง ฝาผนังห้องน้ำ อ่า วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนกันไปแล้วนะคะ อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ผู้คนในชุมชนต้องช่วยกันดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะ เพื่อให้ชุมชนของเรานั้นน่าอยู่ และรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน ไว้ให้ลูกหลานได้ใช้ ในชุมชนต่อไปนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาเด็กๆกันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ